สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องพังอรทัยนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาดูสาวน้อยของเรานะคะ กับบรรยากาศที่ เย็นนะคะ เย็น บรรยากาศเย็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แม่ๆค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ มาดูสาวน้อยของเราวันนี้อารมณ์ดีแต่เช้าเลยนะคะ <laughs> หาวแต่เช้าเลยเด้อมื้อนี้ เอ้ยพุ่นอะพุ่นอะ ดูนะคะแม่ๆค่ะโอ้โชว์โชว์โชว์ <laughs> อารมณ์ดีนะคะ อารมณ์ดีโอ้ดูเสียงผายลมนะคะ เสียงผายลมอารมณ์ดีมากๆเลยนะคะแม่ๆค่ะ ดูนะคะดู <laughs> ดูท่าเล่น วันนี้เป็นนะคะ สาวอารมณ์ดีนะคะ สาวห้าวนะคะ วันนี้เป็นสาวห้าวนะคะ ในช่วงเช้านะคะ โอ้มีตดโชว์ด้วย อยู่ค่ะดู ตดโชว์ด้วยนะคะ มาแล้วกำดินมาแล้ว <laughs> ต้องถอยทับถอยทับค่ะนี่ <laughs> ต้องถอยทับเด้อนี่ มาแล้วกำดินว่าเต็มมือเลย <laughs> อย่างนี้ต้องถอยทับนะคะแม่ค่ะ อย่างนี้ต้องถอยทับจ้า ดู อารมณ์ดีอารมณ์ดีเข้ากับบรรยากาศนะคะแม่ค่ะ เข้ากับบรรยากาศนะคะ <laughs> พุ่นอะพุ่นอะ อารมณ์ดีค่ะ <laughs> ห่าวค่ะห่าววันนี้ อารมณ์ห้าวนะคะ วันนี้ <laughs> โอ้นี่ อันนี้ อันนี้ <laughs> จ้องจ้อง <laughs> จ้องแล้ว จ้องแล้ว <laughs> จ้องพร้อม <laughs> พร้อมนะคะ พร้อม มีจ้องแล้วก็พร้อมนะคะ ตั้งรักค่ะ ตั้งรัก <laughs> ตั้งรักจ้า แม่แม่จ้าตั้งรักเด้อจ้านี่ บ่ธรรมดาเด้อค่ะนี่ เป็นสาวน้อยที่ไม่ธรรมดานะคะ <laughs> เช้านี้เป็นเด็กที่ไม่ธรรมดานะคะ ดูนะคะ บรรยากาศแบบ ครึ้มมานะคะ ตั้งแต่ เช้าเลยนะคะ ตั้งแต่ตื่นเช้าเลยนะคะแม่ๆค่ะ บรรยากาศครึ้มนะคะ บรรยากาศครึ้มจ้า เอานิ่งแล้วนิ่งแล้ว <laughs> ทำไมนิ่งล่ะลูก นิ่งนะคะ นิ่ง นางนิ่งด้วยนะคะ นี่ดู <laughs> อยากจะโชว์อยากจะโชว์ เพื่อนน่ะ <laughs> ห่าวค่ะ ห่าวแต่เช้าเลยเด้อค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะมาดูกันต่อนะคะแม่ๆค่ะ <laughs> ระหว่างที่พ่อควานนะคะ ไปแล้วพ่อควานของเราจะ ไปนะคะสวนหญ้านะคะ ไปสวนหญ้า อันไหน <laughs> ชวนพ่อเล่นด้วยหนูไม่ดื้อหนูไม่ดื้ออ่ะชวนพ่อเล่นด้วย พูดแล้วพูดแล้ว <laughs> มีชวนพ่อเล่นด้วยนะคะ <laughs> มีชวนพ่อเล่นด้วยโอ้อารมณ์ดีมากเลย <laughs> อันเน่เน่ <laughs> พ่อไปไหนไปด้วย พ่อจะไปไหนหนูไปด้วยนะคะ นะคะดูนะคะดู ช่วง ไหนนี่อยากไปด้วยอยากไปด้วย <laughs> วิ่งตามเลยวิ่งตามเลยนะคะวิ่งตามเลย <laughs> วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตาม วิ่งตามเลยนะโอ้โอ้โอ้มาแล้วมาแล้ว <laughs> วิ่งตามนะคะวิ่งตาม <laughs> โอ้มีวิ่งตามด้วยมีวิ่งตามพ่อด้วยดูนะคะดู <laughs> พ่อแอบมองดูนะคะ เราต้องถอยทับขวดนะคะแม่ค่ะต้องถอยทับออกจากคนสวยนะ มาแล้วดินเสกโอ้ <laughs> ดินเสกดินเสกเต็มเต็มเลย พ่ออยู่หลังบ้านได้นั่นมาแล้วมาแล้วแม่จ๋าแม่จ๋า โอ้ โอ้ มาแล้วมาแล้วดูนะคะแม่ขาดูนะคะ เนี่ยเป็นไงล่ะคะ เป็นไงลูก ป๊าดมาหาวค่ะแต่ละบัดนี้ ดูนะคะดูนึกว่าจะมาอีกรอบนะคะ <laughs> ต้องถอยทับ ต้องถอยทับนะคะแม่ค่ะต้องถอยทับนะคะไม่ไหวไม่ไหว เราต้องถอยทับให้น้องอรทัยนะคะไปแล้วอารมณ์ดีมากเลยดูดูดูเล่นเล่นเล่น <laughs> แบบวิ่งแบบโอ้วิ่งแบบไม่สนใจใครเลยนะคะ <laughs> วิ่งตามซาเล้งพ่อด้วยนะคะ ช่วงที่พ่อขับรถออกไปนะคะวิ่งตามซาเล้งพ่อด้วยโอ้ดูโชว์ตูดแล้วโชว์ตูดแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วแม่ขามาแล้ว <laughs> พูดน่ะพูดน่ะโอ้มีเสียงค่ะมีเสียง <laughs> อารมณ์ดีค่ะมีเสียง ห่าวด้วยค่ะห่าวคักเลยนี่ สาวห้าวสาวห้าวของเรามาแล้ววะ <laughs> เป็นไงเป็นไงแม่คะ โอ้โหนางแบบสุดยอดเลยนะคะนางแบบสุดยอดเลยจ้าเออเดโอ้เอา อันธพาลไปหมดแล้วตอนนี้มาแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ถึงที่ถึงที่ ถึงที่นะคะแม่คะถึงที่ โอ้งานนี้ต้องหลบไปไวนะคะงานนี้ต้องหลบไปไว โอ้ตกมันค่ะกันนี่ งานนี้ต้องมีหลบให้ไวนะคะต้องมีหลบให้ไว โอ้ยเนาะ พุ่นอะพุ่นอะพุ่นอะ โอ้งานนี้ต้องหลบนะคะแม่ค่ะงานนี้ต้องหลบ ไม่หลบไม่ได้จ้ามาแล้วเอ้ยย่างไปทางใดก็มาทางนั้นเลยเนาะนี่ ขออนุญาตอยู่ไกลๆนะคะแม่ค่ะขออนุญาตอยู่ไกลๆนะคะไม่ไหวนะไม่ไหวมาแล้วพุ่นอะพุ่นอะพุ่นอะตีละครั้งพร้อมค่ะนี่ โอ้ตีละครั้งพร้อมค่ะนี่พุ่นอะโอ้อารมณ์ดีค่ะ บรรยากาศนะคะแม่ค่ะ นางก็อารมณ์ดีนะคะ เพราะว่าบรรยากาศวันนี้นะคะครึ้มนะคะ ไม่ร้อนนะคะ บรรยากาศดีแล้วก็ทำให้นะคะสาวน้อยของเราเกิดอาการห้าวนะคะแม่ๆก็ เกิดอาการห้าวขึ้นมานะคะ กับบรรยากาศนะคะบรรยากาศดีแล้วก็อารมณ์ห้าวมาแล้วมาแล้วพูดแล้วพูดแล้ว โอ้มีขาอ่อนมีขาอ่อน พอมาแล้วบัดนี้เอาเสร็จเลย เสร็จเลยบัดนี้พอมาตีแล้วโดนแท้ๆโดนแท้ๆนี่ <laughs> พูดอะพูดอะหนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้ทำเพิ่นว่า ยินเสียงพอมาบอกว่าหนูไม่ได้ทำจ้า เพิ่นว่าได้ <laughs> อะไรจะขนาดนั้นเนาะแม่ๆค่ะอะไรจะขนาดนั้นนะคะ แบบเนียนมากเลยนะคะ หนูทำหน้าเนียนมากเลยดูนะคะมาแล้วมาแล้ว ทำแบบหน้าเนียนมากๆเลยนะคะแม่ค่ะ อะไรจะปานนั้นเนาะ <laughs> ลำหญ้าแบบมาแบบไกลมากแล้วก็ดินมาไกลมากเลยนะคะ <laughs> เขานึกว่าพ่อไม่อยู่ไงคะแม่ค่ะเขานึกว่าพ่อไม่อยู่นะ <coughs> คนสวยนึกว่าพ่อไม่อยู่นะคะ ไฟก็ดับนะคะไฟก็ดับ <coughs> เต็มหลังหนูเลยนะคะ หัวนี่มีแต่ดินเลยนะคะแม่ค่ะ บนหัวแม่ความมีแต่ดินเลยนะคะ <laughs> แบบ นิ่งมากเรียบร้อยมากเลยตอนนี้ เปลี่ยนมากเลยนะคะเปลี่ยนเป็นคนละคนมากเลยนะคะ ช่วงที่พ่ออยู่ กับพ่อไม่อยู่นะคะ <laughs> เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยเด้อค่ะนี่ ฟาดลูกสาวล่ะ นี่นะคะบรรยากาศแบบว่า ครึ้มๆนะคะแม่ๆค่ะ พายุฝนจะเข้ามาอีกรอบนะคะ ฝุ่นแล้วจันเดจิ อันนี้สิปันน้องละไทยเด้อค่ะนี่ คักกว่าน้อง เพิ่นคักเพิ่นแน่ค่ะนี่ เป็นเด็กห้าวนะคะ สาวห้าวในช่วงเช้าๆนะคะแม่ๆค่ะ อารมณ์ดีนะคะ เห็นบรรยากาศดีก็เลย สาวห้าวไปเลยนะคะเป็นสาวห้าวไปเลยจ้า <laughs> ถ้าคุณพ่อคุณแม่พี่ๆนะคะ ท่านใดนะคะชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะให้กับน้องไทยของเรากันเยอะๆด้วยนะคะหนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังแรงใจของครอบครัวเรานะคะ ก็ เดี๋ยวค่อยกลับมาพบเจอนะคะสาวน้อยละไทยของเราได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าไลฟ์หน้านะคะแม่ๆค่ะสำหรับไลฟ์นี้นะคะก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับน้องไทยของเรากันเยอะๆด้วยนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวค่อยกลับมาพบเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอหน้าไลฟ์หน้านะคะไลฟ์นี้ไปคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ